สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ครับทุกคน นี่รุ่นกู้ภัยทุกคนเป็นเหรียญแจกทานนะครับเหรียญแจกทานเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมซื้อมา นะครับ เหรียญนี้นะไม่ใช่ว่าไปได้จากการแจกมานะครับซื้อมาทุกคน ซื้อมาเนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็น พิธีเนาะแล้วก็พี่ป๋องสุพรรณการันตีด้วยทุกคน นี่ สวยนะครับสวยสวยเป็นเหรียญที่พื้นๆเลยครับแต่ว่า เหมือนกับมีมนต์ขลังนะทุกคน นี่ดูความคมชัดนะครับ ไปซื้อมานะครับทุกคนครับ แต่จมูกก็ โดนนิดๆเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อเก็บไว้สภาพอาจจะไม่แชมป์นะครับแต่ว่า นี่ดูครับ โอ้โหแทบจะไม่ต้องส่องเลยดีกว่าทุกคน หาแสงที่ดีๆนะครับเนาะแล้วก็ มานั่งดูโคตรสวยทุกคน ใครมีรุ่นนี้เก็บอยู่บ้างครับที่เป็นเหรียญแจกนะครับที่เป็นเหรียญแจก นะครับที่เป็นเหรียญแจกใครมีรุ่นนี้เก็บอยู่บ้างครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ แวะมาทักทายกันได้นะทุกคนสวยนะครับสวย บอกตรงๆว่าสวยนะครับ ตอกแจกนะครับตอกแจก โอ้โห เป็นไงบ้างครับ พี่ๆครับ เหรียญนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับท่านใด ซื้อมาล่าสุดแต่ผมซื้อมา450นะครับเหรียญนี้450นะครับสภาพนี้เลยครับ นี่ ดูครับด้านข้าง โอ้โหมองมุมไหนก็สวยทุกคน นี่มุมมืดก็สวยมุมสว่างก็สวยทุกคน450แพงไหมทุกคนน่าจะไม่แพงเนาะ นะครับเป็นเหรียญแจกนะครับไม่ใช่รายการลุ้นนะครับนี่ตอกแจกนะครับ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเนาะ450แพงหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยครับ นี่